แกงขาไก่ขนมจีนนะคะ น้ำปะยาปลาข้นๆใส่ขาไก่แล้วก็ใส่ไก่พันธุ์พื้นเมืองด้วย มาเด้อมาเด้อบาดนี้แซ่บคักเด้อ ปลาข้นๆใส่ขาไก่ ใส่เนื้อไก่แซ่บเป็นตาหน่าย ซิมกันเด้อ เครื่องก็บ่ได้มีหยังมากมาย เข้มจ้นแซ่บแซ่บกำลังมีเครื่องในมีขาไก่นะคะ ขาไก่ เนื้อไก่ ไก่พื้นเมืองของโคราชบ่เหนียวบ่นุ่มแรงเนื้อปลาข้นคลักคลักเลยเห็นบ่เนื้อปลานำเครื่องก็ธรรมดาทั่วไปนี่ล่ะพริกหอมกระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดเน้นกระชายเผ็ดน้อยใส่น้อยเผ็ดหลายใส่หลายดำดำนี่เครื่องในมันนะปล่อยมันเดือดไปจักพัก แกงโดนแล้วค่ะคั่วเครื่องแกงเครื่องแกงเราก็หอมไอ้คั่วเองเฮ็ดเองเดี๋ยวก็สุกเดี๋ยวก็เปื่อยเดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะพอดีแล้วนะคะเปื่อยหมดแล้วพร้อมใส่โหระพานะแซ่บแล้วนะเคล็ดลับแกงเผ็ดนะคะบ่ให้เลี่ยนก็คือใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนิดนึงบาดสุดท้ายนะมันจะตัดหวานตัดเลี่ยนพอดีแล้วแต่มักนะคะสูตรไผก็สูตรมันบ่มีไผติไผนะนี่เสร็จแล้วจบนะคะ